สวัสดีครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาสาขาอำเภอน้ำยืนนะครับหจกรร่วมสามหากับผมดีเจแสนลากศรีนะครับ หลังจากที่พี่น้องเอ่อตอบกระทู้ถามนะครับโอ้โหตอบครับส่งข้อความมานะครับ ว่าให้บอกสู่ฟังแนววิธีการปลูก บักพุทราหรือว่าบักท่านนะครับ เพื่อจะปลูกบักท่านสามรสบักท่านหน่อยนะครับ อยากให้บอกให้ ว่าเฮ็ดจังไหนนะครับฉะนั้นผมจะบอกภายในประมาณห้าถึงหกนาทีให้จบเลยนะครับอ่ะ วิธีการปลูกบักท่านนะครับ เดี๋ยวรวบรวมให้ฟังแล้วกัน วิธีการปลูกบักท่าน ถ้าเกิดว่าโรคแล้วก็แมลงนะครับ จะบอกให้ฟังจะบอกได้บอกถึงเทคนิคการปลูกตั้งแต่มาก มีการเตรียมต้น มีการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ให้มันสูงขึ้นมาบำรุงใบ ฉะนั้นไปเบิงศัตรูพืชก่อนนะครับสถานศัตรูพืช อ่ะศัตรูพืชนั่นก็คือพวกหนอนนะครับหนอนในแนวนี้ก็คือหนอนพวกหนอนแมลงวันทอง ปลูกบักท่านสู่กับหนอนแมลงวันทองนะครับเพราะหนอนแมลงวันทองนี่มันระบาดหลายมาเจาะหน่วยบักท่านแล้วก็ไข่ไว้ มาฝังเข้าไปในเนื้อแล้วก็ไข่ไว้บานแล้วจะนั้นมันก็กลายเป็นหนอนบานเฮาเอิ้นหนอนปลาแดกหรือว่าหนอนแดง ในบักท่านนะครับหนอนแมลงวันทองหนอนแดงแล้วก็หนอนซ่อนใบ หนอนห่อใบบักท่าน ฉะนั้น ตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่ปลูก บักท่านก็เลยไปกางมุ้งให้บักท่านเลยนะครับเพราะบักท่านไม่มีการจำการส่งกลุ่มโดยมีการแต่งสาวสุปีตัดปุ๊บสูงขึ้นมาประมาณสามเมตรเฮ็ดอันนี้ขึ้นไปประมาณสี่เมตรห้าสิบ คุ้มขอบไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเพีย เพียแป้งในบักท่านนะครับเพียแป้งในบักท่านเพียหอยในบักท่าน แล้วก็แมงวีขาวในบักท่าน ศัตรูหลายอยู่นะครับแต่ว่ามันกับพ่นโลกพ่นอันนี้ลี ฉะนั้นพวกนี้นะครับมันจะดูดน้ำเลี้ยง ฉะนั้นวิธีการป้องกันและก็กำจัดก็คืออ่าอ่าแหลบแหลกเลยเมตาเลเซียมกลุ่มสารชีวพันธุ์นะครับฉีดบ่มีการดื้อใส่นั่นคือโตตายแล้วก็บวกกับ natural oil หรือจะเป็น petroleum oil ก็ได้ก็คือเป็นกลุ่ม white oil พวกนี้ตายครับแล้วก็ต่อมาก็คือพวกเพียอ่อนพวกแมงกุมปากดูดนี่สบายๆนะครับแล้วก็พวกบ่งอีมาเลยครับจัดอีมา อีมาตายดีแห้งเพราะว่าลูกค้าผมเอาไปใส่แล้วนะครับ อยู่จังหวัดอื่นก็ซื้อนะครับอีมาเมทิลเบนโซเอต ตายดีผสมกับลูเฟนอลอนนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะเฮ็ดให้บักท่านงาม ต้องฉีดไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าโรคของบักท่าน เป็นจุดเบิ่งๆนะครับในหน่วยแล้วก็มีอาการคล้ายๆคือน้ำร้อนลวกนะครับฉะนั้นพวกนี้จะสร้างความเสียหายกับบักท่านป้องกันและก็กำจัดโดยการหนึ่งโพฟิเนบ หรือจะเป็นไตรโคเดอร์มาฉีดเป็นประจำ ถ้าเกิดมันไม่มีหลายต้นถ้าเกิดว่าหลายๆก็อาจจะเป็นโพฟิเนบหรือว่าจะเป็นกลุ่มสารคอปเปอร์นะครับหรือจะเป็นคาสกาไมซินซึ่งได้เพิ่มเชื้อราและแบคทีเรียนะครับ อ่ะแล้วก็นี่ก็คือเป็นเทคนิคนะครับ ที่จะป้องกัน ในส่วนของบักท่าน โอ้โหยุ่งหลายครับยุ่งหลาย โอ้ สุดยอดเลยครับ อยู่ในโกดังครับยุ่งยุ่ง กะยังบอกให้สู่พี่น้องฟังอยู่นะครับอ่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นกลุ่มหมึกบักท่านนะครับพวกล่าแป้งล่าแป้งที่เป็นเนื้อเงาะเนี่ยนะครับ ก็เกิดขึ้นในบักท่านคือกันนะครับ ยุ่งหลายอีหลีครับอ่า พวกล่าแป้งพวกนี้นะครับฉีด พวกนี้ก็คือผ้าหาที่มันเอามากก็คือหมดครับหมดเอาไปปล่อยฉะนั้นต้องถามหมดก่อนนะครับ ฉีดตามหมดพวกได้มีหมดอยู่ไก่มดแดงดินบ่ครับมดแดงไฟมดงามมด มดแดงทุกอย่างนี่นะครับมันเอาเพียไปปล่อยแล้วเพียนี่วิเศษสุดๆของเพียนะครับ ก็คือบ่ต้องมีตัวผู้ บ่ต้องมีตัวผู้ ก็คือออกลูกเลยเลยครับเจ็ดมือออกลูกตัวหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบหน่วยแล้วก็ทยอยตายยังบ่ทันตายเลยครับรุ่นเก่ายังออกลูกได้ต่อ สุดยอดเลยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเพียแมงกุปากบูดใบบางท่านสังเกตเบิ่งใบจะบ่ค่อยเขียวจะออกสีดำๆพอเขาทายมูนหวานออกมาครับ ฉะนั้นป้องกันและก็กำจัด อย่าให้บางท่านมีเพียหลายเพราะถ้าเกิดมีเพียหลายใบก็จะดำหน่วยก็จะดำขายไปได้ราคานะครับฉะนั้นอัดไปเลยพวก แมงกุปากบูดปากหา บางท่านที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือพวกกลุ่ม พวกโดโลไมต์ปูนขาวยิปซัม หรือจะเป็นสารปรับสภาพดินก็ต้องใส่ตลอดแล้วก็ฮิวมิกเพราะบักท่านนี่เป็นพืชที่โตเร็ว และให้ผลผลิตสูงน้ำหนักต่อต้นต่อไร่สูง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าขาด กลุ่มพวกนี้ไปมันจะเห็นให้ผลผลิตตกต่ำ บักท่านบ่กรอบ ขาด สารปรับสภาพดินมาได้ กลุ่มแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็พวกกลุ่มกำมะถัน พวกนี้สำคัญนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไผอยากให้ผู้ท่านหวานผมแนะนำให้ใส่ หน่วยใหญ่ จะเป็น สิบสาม ศูนย์ สี่สิบสอง โพแทสเซียมเอ่อ ไนเตรตแต่ถ้าเกิดว่าจะให้หน่วยหวานกรอบ ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ โพแทสเซียม ซัลเฟตนะครับ ไนเตรตซัลเฟตแล้วก็คลอไรด์ อย่าไปใส่คลอไรด์นี่คลอไรด์มันสิมันคือเนื้อเนื้อของท่านมันจะบ่ค่อยกรอบ เลือกใส่ สิบสาม ศูนย์ สี่สอง หรือว่าจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงการใส่คลอไรด์อ่านี่ก็เป็นเทคนิคนึงนะครับสำหรับคนใดที่ปลูกท่านหานาทีเกือบจะหกนาทีพอดี <laughs> นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับอย่าลืมแล้วกันถ้าเกิดว่าป้องกันแล้วก็จัดใส่กลุ่ม copper oxychloride หรือจะเป็นกลุ่มคอนสกาไมซิน หรือจะเป็นพวกสัมผัสกับโพฟิแนมนะครับแต่ว่าพวกแมงกุมปากดูดแมงกุมปากกัด อย่าลืมนะครับอีมาเมติน แล้วก็บูโฟเฟนซิน แล้วก็ไทแล้วก็ไทมิโทแซม นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการป้องกันและก็กำจัดหนอนโรคนะครับขอให้ไผ่ที่ปลูกทุเรียนเอ่อไผ่ที่ปลูกบักท่าน ได้ผลผลิตหลายมันก็ได้หลายอีหลีนะครับแต่ละปีนี่โอ้ยถ้าเกิดว่ารักษาหนอนได้รักษาโรคได้ ผลผลิตต่อไร่หลาย แล้วก็ราคาดีนะนะครับอ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับภาคการเกษตรติดตามทางช่องสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับหจก.รวมทรัพย์ ห้าผมดีเจแสนราชสีห์นะครับยินดีมาบอกสู่พี่น้องฟังทุกพืช จะบอกสู่พี่น้องฟังนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะบอกเรื่องใด ตอบเข้ามาใน ใต้ วิดีโอแล้วกันนะครับแล้วก็จะบอกเป็นเคส by เคสไปนะครับฉะนั้นขอบคุณสำหรับการติดตามและการและลายแล้วกันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนและการนำนะครับบ่ว่าจะเป็นบริษัทโซตัสบริษัทซินเจนท่านะครับ Farmer and Supply แล้วก็ Common Charlie Face แล้วก็ Sumo Crop Science นะครับแล้วก็ไทยไทยอ่อนเคมี เคมีพันธุ์แล้วก็บิ๊กเกษตรนะครับ ปุ๋ย บิ๊กเกษตรก็จะเป็นปุ๋ยหงเกษตรนะครับแล้วก็ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับภาคการเกษตรอื่นๆนะครับกลุ่มยาฆ่าแมลงกลุ่มยาโรคพืชนะครับแล้วก็มิตรภาพส่งเสริมการเกษตรนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์คุณภาพเตามังกรนะครับแล้วก็บริษัทเจียไตแล้วก็ Universal นะครับแล้วก็ Unochem Link Forward Trading แล้วก็ Well Agrotech นะครับแล้วก็ วี วัน Agrotech แล้วก็บริษัทสิงห์เจริญ แล้วก็ Asia Agro นะครับเป็น partner ดีๆนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆส่งมอบของแถมของแถมก็เลยย้อนเดี๋ยวเพิ่นนี่นะครับเอามาให้พ่อพี่น้องเข้าได้ใส่กันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมเลยกันนะครับติดตามกันในยูทีช่องนี้แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ไลน์ ยู ที กดเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับติดตามกัน กับช่องทางดีๆนะครับกับภาคการเกษตรติดตามกันได้ตลอดนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปผมการยังจะบอกต่อนะครับขอให้บอกซุมือผมยังมือแรกยุ่งหลายเนี่ยบ่ว่ากันเนาะนะครับ <laughs> โอเคครับช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาพอกัน ช่วงนี้ อ่า ช่วงหน้ามีหยังอย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับ